สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ นั่นก็คือบริษัท Winner Group Enterprise จำกัดมหาชนค่ะ เขาเป็นผู้นำเข้าสารนะคะที่เกิดการแขวนลอยหรือว่าทำให้อาหารคงตัวนะคะ ตอนนี้ค่ะเขากำลังจะเพิ่มอีกหนึ่ง Business นะคะ นั่นก็คือการเข้าไปตั้งแต่ต้นน้ำการปลูกกัญชงนะคะ ไปจนถึงการสกัดออกมาเป็นสาร ซี บี ดี แล้วก็นำสาร ซี บี ดี นั้นไปผสมในสกินแคร์นะคะ ก็คือเป็นธุรกิจเขามีการเทคโอเวอร์มานะคะ และสำหรับในอนาคตข้างหน้าค่ะ ธุรกิจที่เป็น Organic Growth นะคะ นั่นก็คือธุรกิจเดิมของเขา เขาจะเกาะไปกับเทรนด์ของสุขภาพนะคะ การเติบโตของบริษัท Winner Group นั้นจะมีทิศทางอย่างไร เราไปติดตามฟังจากผู้บริหารกันค่ะ
เรามีความมั่นใจว่า มันได้แน่ๆ เนื่องจากว่า สินค้าเรามีสินค้าแบบหลากหลาย บริษัทเครื่องสำอางที่เราไปไป ไปร่วม ธุรกิจนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโตเนื่องจากเรามีเตรียมพร้อมที่จะทำสารผลิตทางด้านพวกกันกัญชงพวก
อืม
ซี บี ดี ต่างๆ ทำ ทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำซึ่งคิดว่า น่าจะโตได้เยอะนะครับ สามถึงห้า ปีข้างหน้านี้ไม่น่าไม่น่ามีปัญหา เราเป็น ผู้นำเข้า สินค้าทางด้าน วัตถุดิบ ส่วนผสม เคมีภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้แปรรูปในอุตสาหกรรมอาหาร นำมาจำหน่ายผ่าน ช่องทางการจำหน่าย ทุกช่องทางในประเทศไทย นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เราเราเราก่อตั้งมาตั้งแต่ ปี สองห้าสองหก แล้วในเมื่อสามปีที่แล้วปี สองห้าหกหนึ่ง เราก็ ทำการซื้อกิจการ ทางด้าน ผลิต รับจ้างผลิต โอ อี เอ็ม ทางด้านพวกเครื่องสำอางและสกินแคร์ ชื่อบริษัท เอส ซี เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง และเมื่อ คิว สอง นี้เราก็ได้ร่วม ลงทุน ปลูก ทำธุรกิจกัญชง นะครับ อยู่ที่สกลนคร คร่าวๆทำธุรกิจในลักษณะนี้มา สี่ปีหน้าก็ครบ สี่สิบ ปีแล้ว วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมอาหารที่บริษัทนำเข้ามานี่มีอยู่ สามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือส่วนทางด้านพวก commodity product หรือกลุ่มที่มันมีการผันผวนทางด้านราคาค่อนข้างสูง กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของ specialty product เป็นลักษณะของทางด้านพวก สินค้าเฉพาะเจาะจง ซึ่งความผันผวนทางด้านราคาค่อนข้างต่ำ เนื่องจากต้องใช้ ผู้เชี่ยวชาญหรือทางด้านพวก เทคนิค technical sales service เข้าไป ช่วยในการขายด้วย ซึ่งสารพวกนี้นี่มันมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยทำให้สินค้า ผลิตภัณฑ์สินค้าสำเร็จรูปเนี่ยสามารถคงตัวมีคุณภาพ ค่อนข้าง คงตัวอยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลักษณะของอะไรนะเออ ใส่สารปรุงแต่งหรือใส่สารที่กันหืนกันบูดนะไม่ใช่นะเป็นลักษณะสารทำให้ เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกไฮโดรคลอรอยด์นะครับ สารแขวนลอย อีก กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทางด้านพวก Final Product หรือ Finished Product หรือกลุ่มสินค้าสำเร็จรูป ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะของ เรานำเข้ามาเพื่อจำหน่ายในทางช่องทางทางด้านพวก Modern Trade หรือทางด้านพวก Convenience Store ทั้งหลายนะครับ
อืมค่ะทั้งสามประเภทเนี่ยเห็นสัดส่วนของเราเนี่ยมันอยู่ในส่วนที่เพื่ออุตสาหกรรมกับเพื่อการบริโภคเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยใช่ไหมคะในในสองในสองสัดส่วนเนี่ยค่ะ
เพื่ออุตสาหกรรมนี่ค่อนข้าง รู้สึกว่าผู้อุตสาหตอนนี้นะฮะสัดส่วนนี้ระหว่างอุปโภคบริโภคเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็สัดส่วนทางด้านอุตสาหกรรมนี่ประมาณ สี่สิบ กว่า
ค่ะ
นะครับ สัดส่วนอยู่ลักษณะ สมัยก่อนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้ ห้าสิบ กว่า สี่สิบ กว่าแล้ว
ตรงนี้ช่องทางไหนที่ที่ที่มีมากที่สุดเลยคะที่มีการที่มีสัดส่วนการเอ่อ ใช้ของเรามากที่สุดคะ
ตอนนี้มีทางด้านอุปโภคบริโภค ซึ่งรวมถึง food service นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พวก ที่พอๆกันก็คือทางด้านอุตสาหกรรม
ค่ะ
แต่ทาง Modern Trade นี่ยังยัง
อืม
ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ทางด้าน retail นะฮะ
อืมค่ะ
ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะสัดส่วน
โอเคค่ะออนไลน์ล่ะคะตอนนี้
ออนไลน์ตอนนี้ ปีที่ผ่านมานี่เท่าที่มาถึงตอนนี้รู้สึกว่าโตขึ้นเท่าตัว
อ๋อ
นะฮะแต่ยังไม่มากเพราะเราเริ่มเพิ่งเริ่มต้น
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าเราผ่านออนไลน์ในของของบริษัทเอง Winner and Co นะแล้วอีกอันหนึ่งก็เราก็ไป ไปเสริมทางด้าน Shopee หรือ Lazada พวกนี้ เพื่อโคกัน
เป็น New S Curve เราไหมคะหมายถึงว่าจะทำให้เราเติบโตไปได้อย่างมีนัยสำคัญไหมคะยอดขาย
เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะนั่นเป็นช่องทางอันหนึ่ง
ค่ะ อืม
New S-curve ของ S-curve ของเรานี่จริงๆเนี่ยมันมามันมาจากตัว พฤติกรรมผู้บริโภค เปลี่ยน ที่ผมบอกนี้เนื่องจากว่า จะสังเกตว่าเทรนด์ ทางด้านสุขภาพ จะมาแรง
อืม
อันนี้ยอดยอดขายนี่จะมีแนวโน้มที่จะโตในอนาคตเนื่องจากว่า ใน สามถึงสี่ ปีข้างหน้านี่ ประชากรผู้สูงวัยเนี่ยจะผมว่าจะแตะน่าจะสิบห้าล้านคนนะ
อืม
ซึ่ง คน คอน sumer กลุ่มนี้จะจะจะมีความต้องการทางด้านสินค้าที่ที่เกี่ยวเรื่องสุขภาพค่อนข้างมาก ในขณะเดียวกันในตัวตัวออนไลน์ก็เป็นตัวเสริม
อืม
ช่องทางนี้ให้โตโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ในอนาคต
อืม อืมค่ะ
จะสังเกตว่าไอ้ตัวตัวสินค้ากลุ่มสินค้าของเราเนี่ยจะมีทางด้านเป็นพวก specialty กลุ่ม specialty product เนี่ยมันเป็น กลุ่มที่สนับสนุน สินค้าทางด้าน นี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันสินค้ากลุ่มทางด้านพวก commodity ก็เราสามารถที่จะ sourcing หา สิ่งที่ เกี่ยวเนื่องกับทางด้านพวกสุขภาพ ได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างนะฮะอย่างอย่างพวก พวกซอยโปรตีนเป็นต้นเนี้ยซึ่งเป็นเป็นสินค้าธรรมชาติ ซึ่งช่วงระยะหลังๆเนี่ยมีความต้องการค่อนข้างสูง นะครับ สินค้าประเภทวัตถุดิบประเภทนี้นะฮะ และอีกอีก ประเภททางด้านพวกเอ่อ consumer product พวก finished product ทั้งหลายพวกนี้ จะสังเกตเห็นว่าจะมีแนวโน้มที่จะ มีอะไรมาก็เลยนะกิมมิคเข้ามาเสริมทางด้านพวกเรื่องสุขภาพ สำหรับคนสูงวัยมากขึ้น Business growth ของเราเนี่ยคือว่าเป็นลักษณะของ organic growth organic growth นะว่าเวลานั้นมาโตด้วย ของเราเองเนี่ย ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เราวางแผนไว้ว่าสามปี สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะเข้า เข้าเป้าที่เราตั้งไว้ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้าน ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ล้าน เฉพาะ organic growth นะฮะแต่ถ้า inorganic growth นี่ลักษณะของที่เราจะโตเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ล้าน ซึ่ง กลยุทธ์ในการ ทำอันนี้มาเนี่ยเราลักษณะของในการ ขยายทางด้านพวกเอ่อ inorganic growth เนี่ยก็คือทางด้านพวกที่เราซื้อ take over ทางด้านพวกบริษัท อย่างเครื่องสำอาง personal care ที่เรา ซื้อมาเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนนี้ยัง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 ไปได้เรื่อยๆ แต่ยังยังขาดทุนอยู่ แล้วก็ ไอตัวที่เราเพิ่งลงทุนเมื่อปีต้นปีนี้มาเป็นทางด้านพวกกัญชง นะครับ คิดว่า จะมีรายได้เพิ่มขึ้น รับรู้รายได้น่าจะประมาณสักต้นปีหน้าครับ เราเราเริ่มเริ่ม ศึกษามาตั้งแต่ตอน เมษาต้นปีนี้เอง แล้วก็เริ่ม เข้าไปร่วมลงทุนกับเขานี่ประมาณเดือนเดือนห้าเดือนหก ในการทำธุรกิจทางด้านต้นน้ำนะฮะ ปลูกเลย เริ่มปลูกเมื่อเดือนเดือน ต้นสิงหานี่เอง บนเนื้อที่ประมาณสี่สิบไร่ อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ ซึ่งตอนนี้ก็ออก ออกดอกออกผลค่อนข้างดี น่าจะเก็บเกี่ยวได้ประมาณสักต้นธันวา นี่เป็น crop แรกซึ่งซึ่งปีหนึ่งได้สักสาม crop ช่วงนี้เป็นช่วง crop แรก ช่วงทดลอง แล้วก็จะคิดว่าจะได้ ผลผลิตออกน่าจะปลายปลายปีนี้ แล้วก็คงมีรับรู้รายได้น่าจะประมาณสักต้นปีหน้า คือใน สามถึงห้า ปีข้างหน้านี่เราก็อย่างที่กล่าวมานะว่าเรามีโตด้วย ด้วยกันสองแบบ แบบหนึ่งคือโตแบบ Organic Growth เนี่ยมันลักษณะของโตด้วยของตัวบริษัทมันเอง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีความมั่นใจว่า มันได้แน่ๆ เนื่องจากว่า สินค้าเรามีสินค้าแบบหลากหลาย แต่สิ่งอีกสิ่งหนึ่งคือ ที่จะโต นั่นคือทางด้านพวก inorganic growth ซึ่ง บริษัทเครื่องสำอางที่เราไปไป ไปร่วม ธุรกิจนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะโตเนื่องจากเรามีเตรียมพร้อมที่จะทำสารผลิตทางด้านพวกกัญกัญชง พวก ซี บี ดี ต่างๆ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ ทำ ทั้งต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำซึ่งคิดว่า น่าจะโตได้เยอะนะครับ สามถึงห้า ปีข้างหน้านี้ไม่น่าไม่น่ามีปัญหา
การที่บริษัท Winner Group Enterprise จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าสารแขวนลอยที่ทำให้อาหารคงตัวเขาเกาะไปกับเทรนด์ของสุขภาพ กูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท Winner Group Enterprise จำกัดมหาชนกันนะคะ ก็เป็นผู้ที่นำเข้าสารแขวนลอยนะคะ ที่ทำให้อาหารนะคงตัว ก็ถือว่าเป็น trading นะคะ ที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราได้รับเชิญนะคะ จากทางกูรูของเราทั้งสองท่านนะคะ ดรนิเวศ เหมวชิระวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่า ดรวิสิต องค์พิพัฒนกุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะอาจารย์ขาสวัสดี
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ทางดรวิสิตมองยังไงคะสำหรับ Winner Group นะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเขาเป็นเหมือนโมเดลธุรกิจเหมือน trading อะนะคะ
อ่าใช่ครับ
เป็นผู้นำเข้ามานะคะ แต่เขาก็เป็นผู้นำในผู้ที่นำเข้าตรงนี้มา
ครับ
แต่ว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มเปลี่ยนธุรกิจแล้วนะคะ
ครับ
หันไปลงทุนธุรกิจที่เป็นกัญชงมากขึ้น
ครับผมครับ
ทำทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
ครับผมครับ ก็ธุรกิจดั้งเดิมของ WINNER เนี่ยก็คือเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายนะครับเอ่อวัตถุดิบเอ่อเคมีเอ่อสำหรับเคมีภัณฑ์สำหรับอาหารนะครับ
ค่ะ
ก็คือ Industry Product นะครับรวมทั้ง Consumer ด้วยนะครับเอ่อ Industry Product ตัวตัวอย่างของเขาเนี่ยก็คืออาทิเช่นพวกแป้งสาลีนะครับผงโกโก้นะครับ ส่วน Consumer ต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของขนมขบเคี้ยว รายได้อยู่แถว พันหกร้อย ล้านนะครับ โตปีหนึ่งประมาณสัก สองถึงสาม สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มา มาหลายปีแล้วนะครับ เอ่อจะสังเกตนะครับว่าตัวกำไรขั้นต้นของบริษัทเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวกำไรที่เกิดจากการปฏิบัติการเนี่ยอยู่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อบริษัทจำเป็นอย่างยิ่งที่ถ้าเกิดต้องการเติบโตมากกว่านี้
ค่ะ
จำเป็นต้องหา S curve นะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมว่าบริษัทเนี่ยเอ่อถึงไปหันไปทำ Product ใหม่ โดยอาศัยพื้นฐาน Product ดั้งเดิมนะครับ ในเรื่องอาหารนะครับ เคมีสำหรับอาหาร และรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับอาหารสำหรับ consumer เนี่ยนะครับ เอ่อในการที่ว่าเป็นตัวเป็นตัวต่อยอดไปนะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าดูจากหนี้สินต่อทุนเนี่ยนะครับ หนี้สินต่อทุนของทางเอ่อบริษัทเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดแปด เท่านะครับ แล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถต่อยอดนะครับในธุรกิจดั้งเดิมของเขาได้ครับ
อืมค่ะ นั่นเท่ากับว่าการที่เขาไปทำแบบนี้ แล้วเขาก็มีธุรกิจเดิมรองรับอยู่เนี่ย มันสามารถพัฒนาไปได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มมากถูกไหมคะ
ใช่ครับ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยตัว WINNER เองเนี่ยตัวธุรกิจดั้งเดิมของเขาเนี่ยนะครับตัว พี อี ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สิบแปด เท่านะครับ ตัว Price per book เนี่ยอยู่ประมาณสัก สอง เท่านะครับ
ค่ะ
ตัวผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเนี่ย นะครับอยู่มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็ถือว่าจ่ายผลตอบแทนได้ดีนะหมายถึงว่าตัวเงินปันผลเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คือทำให้ตัว WINNER เนี่ยอย่างน้อยมีฐานเดิมนะครับก่อนที่จะต่อยอดไปฐานใหม่ครับ
อืมค่ะ คือธุรกิจดั้งเดิมเขาเนี่ยที่เป็น Organic Growth เนี่ยเป็นผู้นำเข้าเป็น Trading เขาก็จะจับเข้าไปในธุรกิจที่เป็นเรื่องของเทรนด์สุขภาพ อีกอย่างหนึ่งเขามีโรงงานของเขาเองด้วยนะคะในการที่จะผลิตเป็นกลุ่มย่อยๆ ที่จะให้สำหรับกลุ่ม เอส เอ็ม อี คุณวิสิตมองว่า Organic Growth เขาเนี่ยยังมีโอกาสไปต่อไหม
ในธุรกิจที่ของเขาเอง Organic Growth เนี่ยก็ยังพอไปได้นะครับโตน้อยนะครับแต่ว่าบริษัทเนี่ยมีประสบการณ์มา สามสิบ ปีนะครับ
อือหือ
การที่ไปทำเรื่องกัญชงทำเรื่องเครื่องดื่มสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะต้องติดตามนะครับเพราะว่าเป็นเรียกว่าหน้าน้ำใหม่
อืม
นะครับที่บริษัทไปครับ
อืมค่ะ การที่เราจะไปดูความสำเร็จใน Inorganic Growth ที่เขาไปเนี่ยคุณวิสิตต้องการเห็นอะไรบ้างคะ รายได้ในสัดส่วนเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งการที่เขาจะเริ่มลงมือในการเพาะปลูกกัญชง หรือว่าการไปผลิต ซี บี ดี อะค่ะ
ผมเข้าใจว่า Product ใหม่ของเขาเนี่ยน่าจะมี Margin ที่ค่อนข้างดีนะครับฉะนั้นการเพิ่มยอดขายนะครับการเพิ่มเพิ่มอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยผมคิดถือว่าเป็น milestone แรกนะครับที่บริษัทจะต้องทำความสำเร็จให้ได้ครับ
อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราประเมินกันนะคะว่าถ้าจะเข้าไปลงทุนใน WINNER Group นั้นจะต้องประเมินอะไรบ้างนะคะ อาจารย์นิเวศค่ะสำหรับใน WINNER Group Enterprise นะคะ จริงๆก็เข้ามาจดทะเบียนนานแล้วเหมือนกันนะคะ อาจารย์มองพัฒนาการสำหรับในอุตสาหกรรมนี้ยังไงบ้างคะ
เพราะว่าธุรกิจเขาถ้ามองในแง่ของนักธุรกิจแล้วผมว่ามันก็เป็นธุรกิจที่ดีนะคือขายได้เรื่อยๆนะมีรายได้มีกำไรมั่นคงแน่นอน แล้วก็ราคาหุ้นก็ไม่ได้แพง ขนาดจ่ายปันผลเนี่ยผมดูโอ้โหไม่เลวนะ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีล่าสุดลดลงมาหน่อย เหลือ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังใช้ได้แต่ที่ล่าสุดนี่อาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า ผลประกอบการมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ เนื่องจากราคาหุ้นมันเพิ่มขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาเฉพาะจากต้นปีนะ ซึ่งผมว่ามันก็โอ้เพิ่มไปเยอะนะ ทั้งที่ไม่ได้มีอะไรยกเว้นว่าจะทำกัญชงกัญชาเนี่ยได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ happy ละก็ทำให้เขาเรียกว่า ดีเวเดนยิวเนี่ยมันลดลงมาแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ดีนะ ถ้าผมมองลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี้ยกินปันผลดีอยู่นาน ไม่ลดลงง่ายหรอกเพราะว่าเขาขายของแล้วไม่รู้กี่ร้อยรายการ ห้าร้อยรายการใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ถัวไปถัวมา เพียงแต่มันไม่มีอะไรโตอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ลงมันก็อยู่ของมันเพราะว่าเป็นอะไรที่จำเป็นพอสมควร ใช่ไหมเป็นอาหารเป็นอะไรทั้งนั้นใช่ไหม กินผสมเค้กผสมนู่นผสมนี่สารพัดอย่างคนก็กินกันแบบสม่ำเสมอละนะถัวไปถัวมาช่วงนี้เค้กขายดีก็เอาแต่ว่าช่วงหน้าอาจจะเป็นอย่างอื่นโกโก้ดังขึ้นมาแต่ดังขึ้นมาก็ ขายดีปั๊บหนึ่งอะไรเงี้ยคือคือมันเป็นอะไรที่กระจายความเสี่ยงกระจาย diversify ไปเยอะใช่ไหม แล้วก็คุณเนื่องจากเป็นคนขายที่อาจจะอยู่มานานแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าขาประจำอะไรมีเยอะแยะไปหมดนะอยู่ได้ยาว แล้วก็ยังมีกำไรมีจ่ายกำไรก็ใช้ได้นะคือไปพูดพูดถึง อาร์ โอ อี พูดถึง ผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เร็ว Margin ก็ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค reasonable แล้วก็สม่ำเสมอมาก บวกลบนิดๆหน่อยๆนะซื้อตัวนี้ไปอะเรียกว่า ปันผลมาแน่กำไรมาแน่ขนาดเกิดโควิดอะไรต่างๆคนก็ยังกินอาหารเนี่ยเพราะมันจำเป็น บางบางคนบอกว่าก็ต้องไปซื้อมาทำแต่ก่อนนี่ก็โอเคก็ไปซื้อร้านที่เขาทำเสร็จก็ก็ถัวไปถัวมาก็ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เรียกว่าตัวนี้กินกินปันผล
อ่าค่ะ นี้ถามคุณวิสิตนิดนึงนะคะว่าเราจะประเมินมูลค่าหุ้นของ Winner Group ยังไงดีคะ
ครับผมคิดว่าธุรกิจใหม่นะครับในที่ไปกัญชงเนี่ยนะครับอาจจะต้องติดตามนะครับแต่ว่าในธุรกิจเดิมของเขาเนี่ย
ค่ะ
valuation เนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับตัว พี อี ของเขาเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสิบแปดเท่านะครับ
อืม
Price per book สองเท่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ อาร์ โอ อี เนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับเพียงแต่ว่าบริษัทเนี่ย growth ของเขาเนี่ยยอดขายปีนึงแถว หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ
ค่ะ
กำไรแถว แปดสิบ กว่าล้านนะครับก็ถือว่าเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับ
อืม
ธุรกิจของเขาเนี่ยเขามีความชำนาญในธุรกิจดั้งเดิมนะครับแต่เรื่องการไปธุรกิจใหม่เนี่ยเพื่อหวังการต่อยอดเพื่อหวัง growth เพื่อทำให้ตัวยอดขายไประดับ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ล้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายซึ่งถ้ามีการเพิ่มขึ้นอย่างที่ผู้บริหารคาดการจริงนะครับแน่นอนคือบริษัทนี้ก็ถือว่าเป็นการค้นพบ New S Curve แล้วนะครับตัวหุ้นก็จะถูก de-rated ขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นที่หุ้นที่เป็น growth ก็ได้นะครับแทนที่ว่าเป็นหุ้นที่เรียกว่าเป็น mature phase เป็นหุ้นปันผลนะครับธุรกิจเดิมของเขาเนี่ยมีความมั่นคงนะครับ
อืมค่ะถ้าจะประเมินเฉพาะธุรกิจเดิมของเขาค่ะคุณวิสิทธิ์ค่ะที่เขาจะอยู่ประมาณสัก พันหกร้อยล้านแล้วก็กำไรก็อยู่ประมาณเนี้ยแปดสิบกว่าล้านมาโดยตลอดเนี่ยเราจะประเมิน เอ่อโดยโดยใช้อะไรดีคะการเติบโตของเขาในจุดไหนคะ
ครับ ครับ อันที่หนึ่งเนี่ยผมใช้วิธี dividend yield discount model กลับมานะครับเมื่อเรา
ค่ะ
discount model กลับมาเนี่ยด้วย dividend yield ปีหนึ่งเฉลี่ยนะครับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ได้เอ่อเรียกว่า valuation ปัจจุบันนี้นะครับถือว่าเป็น fair value นะครับ fair value นะครับการเติบโตเนี่ยเอ่อขอดูเรื่องความประสบความสำเร็จนะครับของตัวกัญชงครับเอ่อตัว
อือฮึ
product ใหม่ของเขาครับ
โอเคค่ะ อันนั้นก็ถือเป็นโบนัสนะคะถ้าสมมติว่า
ใช่ครับ
New S Curve เนี่ย
ครับ
ทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ อาจารย์นิเวศล่ะคะ ถ้านักลงทุนจะลงทุนนะคะสำหรับ Winner Group ใช้วิธีการประเมินยังไงดีคะ
จริงๆบริษัทเนี่ยก่อนหน้านี้นะ พี อี เข้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดเท่ามาตลอด สิบเอ็ดเท่า
ค่ะ
สิบสามเท่า สิบสี่เท่านะแต่ว่าตอนเนี้ย มัน พี อี กลายเป็น สิบแปด นะส่วนหนึ่งก็เพราะกำไรจะไม่ดีด้วย แล้วก็ราคาหุ้นขึ้นไป นะซึ่งพอขึ้นไปแบบนี้มันกลายเป็นว่า ก็ reasonable ละไม่ได้ถูกละเป็นหุ้นที่แบบโอเคใช้ได้นะ พี อี ไม่แพงไม่แพงนะครับ สิบแปด เท่า นะปันผลขนาดนี้ไม่แพง แต่ก็ไม่ไม่ไม่ attractive มากละเดิมที่
ค่ะ
สิบ เท่าเนี่ย สิบเอ็ด เท่านะช่วง สิบเอ็ด เท่าเนี่ยก่อนหน้านี้ สามสี่ ปีเนี่ยนะต้องถือว่าโอเคใช้ได้นะเพราะมันมีความมั่นคง แล้วก็ตอนนั้นนะ จ่ายปันผล เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆใช่ไหม แต่นาทีนี้ก็ต้องถือว่าเอ่อ fair value นะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะราคาขึ้นแล้วก็ คือราคา กำไรจะตกนิดหน่อย นะแต่ว่า ไอ้เรื่องการทำ ของใหม่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นตัวกระตุ้นราคาหุ้นทำให้คนเข้ามาลงทุนเพิ่มขึ้น ราคาหุ้นขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องถือว่าโอเคนะกลับมาอยู่ภาวะที่ เสมอตัวละนะ ราคานี้ก็ reasonable แต่ว่าไม่ถูกละนะก็ หวังอันใหม่ก็โอเคก็พอพอหวังได้
อ่าค่ะแต่เป็นหุ้นปันผลใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
โอเคค่ะสำหรับบริษัท Winner Group Enterprise จำกัดมหาชนนะคะก็ถ้าเป็นธุรกิจเดิมของเขานะคะที่เป็น trading นำเข้าสารแขวนลอยเนี่ยที่ทำให้สินค้าพวกอาหารเนี่ยคงตัวเนี่ยอาจารย์แล้วก็อาจารย์นิเวศก็คุณวิสิตก็มองว่าค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยตอนนี้ราคาก็ อาจารย์นิเวศบอกขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแต่ว่าทางคุณวิสิตบอกว่าก็ยอมรับได้นะคะสำหรับราคานี้แต่ถ้าเขาทำสำเร็จใน New S Curve ใหม่ของเขาก็คือไปในกลุ่มของการปลูกกัญชงนะคะรวมไปถึงการผลิตสาร ซี บี ดี มาแล้วก็การไปผสมอยู่ในสกินแคร์เนี่ยประสบความสำเร็จอันนั้นถือเป็นโบนัสนะคะแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นหุ้นปันผลค่ะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะดรนิเวศแล้วก็ดรวิสิตนะคะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะคุณวิสิต
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะเราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันพุธค่ะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะสำหรับรายการ Business Model เราก็จะเป็นเหมือนเข็มทิศนะคะที่นำ Case Study ที่เป็นบริษัทนะคะมาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจค่ะแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงจุดแข็งของเขาจุดที่เขาจะเติบโตไปได้ในอนาคตเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะคะวันนี้ค่ะดิฉันนวรัตน์เจริญประพินลาไปแล้วเราพบกันใหม่วันพุธหน้านะคะสวัสดีค่ะ